สวัสดีครับ นี่เป็นเกมรอบนี้เราเล่นเป็นแบบเอาตัวรอด ติดเกาะร้าง น่าจะประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เอเชียแล้ว น่าจะเหมาะกับเราดี อ่า ก็โอเค ตกลงหมด ไม่อ่านอะไรทั้งสิ้น แล้วแล้วแล้วได้ไง อ่าอ่ามาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะ น่าจะไม่ยากมากเนาะ โอเค สอนหมุนหน้าจอ อืม ไม่ยาก ปุ่มนี้ปุ่มเดิน ได้เลยเพื่อน เหมือนเหมือนตัวเราจะบั๊ก อ๋อ ตัวเราคานอยู่ กระโดดดิ เออ จะคานทำไมอ่ะ ปึ๊บ อ่ะ กดที่กล่องได้ เก็บของ อ่ะ ได้ของมาด้วย ทีนี้เราสร้างอาวุธได้ เป็นขวานหิน สร้างขึ้นมาครับ ปั๊บ อ่ะ ได้แล้ว ทำไงต่อ อ่ะ ทำทำไม อ่า ให้เราทุบทำไม เหมือนเราจะเดินได้แล้วนะ อ๋อ วิ่งได้ อ่า เก็บ เก็บ อืม โอเค เราเป็นชาวป่าแล้ว มีป้าย ตรงนั้นมีป้ายเราน่าจะน่าสนใจอยู่ แต่เราควรมาที่เรือเครื่องบินกันไหม นี่เผื่อเราจะเก็บอะไรได้ เก็บปีกเครื่องบิน อ๋อ มันเป็นที่เก็บของป่ะ อ๋อ ประมาณนั้นเนาะ บินก็เราทุบด้วยไหมเครื่องบิน ปัก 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 ไม่ได้ อืม มีเลือดมีอะไรพร้อม เนี่ย เก็บได้ไหม คืออะไร ตกปลาได้เปล่า เออ เราลองว่ายน้ำไหม ปึ๊บ เราค่อนข้างเก่ง เราอาจจะเป็นชาวป่ามาก่อน <laughs> คือเราอยู่ในน้ำมันไม่เป็นไร อ่า มีแพ็คเติมเกมก็ปกติเนาะ ร้อยบาท ร้อยบาทก็ได้ทีเดียว แมปมีอะไร อ่า พื้นที่ของเราอยู่ตรงนี้เนาะ นี้เป็นของที่น่าสนใจ แต่ที่ขึ้นแดงๆคืออยู่ตรงไหน เราว่ายน้ำข้ามไปได้ไหม เราจะตายเปล่า นี่เราว่ายน้ำข้ามไปได้นะ แต่ผมว่ามันไกลไป ขี้เกียจเดินนะ นี่เปิดโล่ เปิดโล่กันได้ปึ๊บ โอเค ขอกลับขึ้นเกาะก่อนแล้วกัน กระโดดจ้อง ผมมีกลิ่นน่าสนใจ เช่นเช่นดอกไม้ ผมเก็บดอกไม้ เออ ขวาน นี่ขวานแล้วตัดต้นไม้ เออ สู้เหรอ แล้วคุณจะสู้เหรอ แล้วคุณจะมาสู้กับผมเหรอ เรียบร้อย ของได้พูดเลยทีนี้ อืม แบ็คแพคไหม สร้างไม่ได้ ของไม่พอ เชือกสร้างทำไมฮะ สร้างทำไมวะเนี่ย อ้าว โอเค ตักน้ำได้ ก็ไม่รู้ว่ามาทำไมก็หยิบมาก่อนแล้วกัน งั้นเราไปไหนดีดูป้ายไหม ป้ายน่าจะบอกอะไรเราได้บ้าง ว่าไงเพื่อน ฉันรู้นะว่าคุณอาจจะจำอะไรไม่ได้ อ่า โชคร้ายหน่อยที่ตอนนี้ฉันก็คนตายไปแล้ว อ้าว แล้วตั้งแคมป์ขึ้นมา ก็ขอให้คุณโชคดี โอเค มาเศร้านะครับ เจ้าของคนเก่าคือตายไปเรียบร้อยแล้ว ปัก โอ้โห ปัก หืม ชาร์จ ชาร์จเต็มกราฟ ไม่ต้องชาร์จแล้ว เสียเวลา อืม เฮ้ย นี่อะไรอะ เก็บ ตอนนี้คือเรากำลังฟาร์มของแบบ ฟาร์มของแบบสุดๆ ผมต้อง ตัดต้นไม้ทำลายป่าต่อไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ตัดต้นปาล์มครับ มันต้นปาล์มนะฮะ เรียบร้อย ไม้เนี่ยคือ เฮ้ย กล้วย อยากกินกล้วยพอดีเลย อึ๊บ อ่า เก็บอะไรก็ไม่รู้ ต้นกล้วยครับ อ่า เราใช้มือเปล่าเก็บต้นกล้วยนะฮะ เผื่อใครอยากรู้ เหมือนเราจะหิวน้ำแล้วนะ เฮ้ย กล่องแดง มันต้องมีอะไรแน่ๆ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นของดี กระเป๋าที่ผมหาย โอ้ ก็ โอ้ เรียบร้อยได้เชือกมาด้วย ก็ก็ก็ขโมยมาหมด แต่เหมือนกระเป๋าจะแน่นนะเอียดเอียดเอียดเลย อ่าของหล่นด้วยนะ ดูทรงแล้ว ทีนี้เราน่าจะมาคราฟกระเป๋าเพิ่มนะ น่าจะเป็นของที่จำเป็นมาก ต้องใช้เชือกเหรอ ได้ครับเชือกเลย อืม ปึ๊บ ทำกระเป๋า อ่า กระเป๋าเต็ม โอ้โห โอ้ รับของไปไม่ได้ครับ เสร็จแล้วด้วย ห้าสิบบาท แล้วของที่ผมคราฟไว้อะ ก็ยังอยู่ตรงนี้ เราควรน่าจะต้องเอาของทิ้งไปบ้าง อย่างเช่นอันนี้ ทิ้งไป ก็นี่ไป โอเค ปึ๊บ โอเค ทีนี้เราก็จะรับของได้ที่เราคราฟ อ๋อ รับมาแล้ว หยิบออโต้เลยฮะ โอเค ทีนี้เราก็รู้วิธีคราฟของแล้ว เอ้ย น้ำจะหมด ต้องการกินน้ำเหรอ ได้ เนี่ยกินได้ปะ ปึ๊บ โห กินได้ ปึ๊บ โอ้โห น้ำขึ้นมาเยอะเลยอะ เฮ้ย หมีเหรอ มา ก็มา ก็มาดิ ผมหลบได้ หลบได้ หลบได้เหรอ หนีก็จะ จะหนีไปไหนอะ แล้วกูจะหนีไปไหนอะ กูจะหนีไปไหน เอ้ย จับ จับ เทมได้ นี่มีที่จับได้อยู่นะ เฮ้ย ผมอยากได้เพื่อน ผมอยากได้เพื่อน เพื่อนรัก อืม เทม เทม อ๋อ ต้องจับแล้วเรื่องอาหารให้แน่เลย ผมรู้ว่าคุณน่ะ ชอบ ชอบเอาใช้เชือกอะ ดู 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 ไม่มีอาหารหมา แอนิมอล คราฟไม่ได้ด้วย ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาคุยกัน หนึ่งเครื่องบินจะมีของปะ เราไปเช็คเรตติ้งแป๊บ เครื่องบินขออาหารหมาหน่อยเพื่อน ไม่มีไง ไร้ค่า อืม ทีนี้เราจะใช้นี่ได้ไง ยุทธนะ อ่า นี่ไง ปึ๊บ ตักน้ำ ตักน้ำแล้วเต็มถัง น้ำดื่มเต็มถังครับ เรากินเลยได้ไหม มันไม่เค็มด้วยแปลกจังเลย ถังถังโหดมาก โอเค สวมใส่อาวุธไป ออกเดินทางกันต่อดีกว่าครับ เออ เราลืมคราฟของเลย ไม่มีของ ที่ขุดก็ไม่มี ค่อนข้างยากจนนะฮะ ตรงวัน เราต้องการแร่มากเลยตอนนี้ เอาขวานขุดแร่ได้ไหม ปัก เสียงดังเก้งเก้งเก้ง ดูทรงแล้วน่าจะขุดไม่ได้ เฮ้ย ต้น ต้นนี้ อืม อ่า ต้นไม้ ต้นไม้ เฮ้ย หมาเวน ไอ้ต้นไม้ต้นนี้แม่งก็ตัดหญ้าซะด้วย โอ้โห อ๋อ ขวานแตก ไม่ใช่ตัดหญ้า เราไม่มีขวานแล้วครับ ทำไงดี เดี๋ยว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 เราครับ ครับไม่ได้ด้วย ต้องเอาจากไหนอะ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือเรารู้แล้ว อันดับแรกคือ ถ้าผมตกหลงป่าในป่านี่คือผมตายแน่นอน หรือส่วนแล้วน่าจะรอดยาก โอ้โอเค ไว้แค่นี้ก่อนละกัน แค่นี้ผมก็รู้สึก อายเกินไปแล้ว มันผมจะเอาตัวรอดไม่ได้ ในสถานการณ์อย่างนี้ เฮ้ย มีป้ายด้วย ไปอ่านป้ายก่อน อุ้ย หมาป่ากัด โอ้โห หมาป่ามันกัดผม ป้ายอ่านว่าอะไร เฮ้ย ไม่สู้ เราไม่สู้กัน จะสู้ ลบ ตาย ตาย ตายแล้ว ลาก่อนทุกคน ไม่อยู่แล้ว